ฉีกฉีกฉีกอ่ะไปกันต่อแล้วกัน
ครับก็พอดูได้ก็ดูไปก่อนนะเพื่อน
เอาแม่คือเป็นตะมวนแต่กลุ่มทั้งนั้น อิ่มแล้วที่เข่า บ่อิ่มมาได้ โดนๆมีโอกาสมายามพี่น้องนะครับ ทางโนนสัง บ่ได้ทายบ่ย่อมมันว่าอีแม่ระวังระวังไฟทางหน้าระวังมันช็อตนั้นไม่ได้แม่เด้อมันหัว ครับ
มีการงานบ่
การงานวันนี้ไม่มีนะแต่ว่า ก็เห็นส่งในไลน์กลุ่มอยู่ในไลน์กลุ่มพี่พี่พี่พบลองไปดูในไลน์กลุ่มดู ครับครับ อ๋อเดี๋ยวส่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปส่งให้ วันน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนลงยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดจนเธอไม่กล้าพูดจาสักทีกุมภาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเชียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดลานมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย เป็นการทดสอบระบบเสียงอ่ะพี่หมอนอิงอาจารย์ไม่อิงเมื่อนี้นั่ง เวียนหัวจะน้อยพี่น้องนอนผิดเวลา เออเวียนหัวจะน้อย โอเค เอา ฮะ เอาไม้อะไรลูกใช้ไม้ เอาไม้ไหม
แป้งแป้งแป้ง แป้ง
อาจารย์น้องว่าต้องการนี่อย่าง
ไม่ไม่อุ้งอิงของสวิต สวิตกดยูซีเลย
ฝากไปถึงทางเจ้าภาพด้วยนะครับมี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 ไฟล์ มีไฟล์งานนะครับต้องการที่จะขึ้นจอ ส่งมาประสานกับทางทางวงด้วยนะครับจะได้ขึ้นจอให้นะครับ
เดี๋ยวทำให้ครับ
มีไฟล์แล้วกัน
เดี๋ยวทำให้ครับ
โอเค อ่ะมา
หนึ่งสอง three one two three.
ตอนนี้เป็นการเช็คซาวด์ครับพี่น้องครับก่อนที่จะถึงเวลาเวลาฟังระบบเสียง เสียงออกคอยออกแห้งซ้ำไหลนะครับเพื่อความ balance ระบบแสงสีเสียงนะครับ หลังจากนั้นเวลาเวลาประมาณ สองทุ่มสองทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบห้าทางเจ้าภาพก็สิได้ขึ้นพบปะกับพี่กับน้องสามทุ่มตรงเป็น เวลาเปิดทำการแสดงนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจดูจะมีโอกาสมายามพี่ยำน้องท่านหนึ่งวันนี้นะครับเรามีบูธงานมาบริการให้กับท่านครับกับสบู่สมุนไพรอิงออน อาบน้ำครั้งคราใดครับ
ไปเลยครับบอลประชุมแล้ว
อยาก ผิวเนียนหน้าขาวใส ต้องสบู่สมุน